สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาะอาเนาะมือนอีก,ก็มาปลุกฟอกับป้ากับตันสินเก่าสินเคยมือนอีก็ได้ออกมาเห็ดสอมเทียงหน้าพี่น้องเลยออกมาสอมเทียงหน้าให้ไอ้นาสาวเมาอุ้มือนี่เทียงหน้าเพิ่นไผ่ใหม่สองปีแหละพี่น้องเลยเไผ่ใหม่นะบุตรหลานลมาสอมฮะกะสิมาสอมเพิ่นมือนีถึงย้ำหายย้ำหน้ามาสอมเทียงพี่น้องเลย มาเห็ดเทียงใหม่มากับยาตีพี่น่องนี่แหละร้ายคนเติบต <c oughs> เนี่เทียงเพิ่นถือคงอยู่ของกินมากินน้ำพี่น่องเลยเอามาหายมาหน้าขาดไรคือตั้มมาคุ่งเลยแหละเ <c oughs> ทียงห,หน้า บ่าวกับตันมาดำหน้านอนปีกายนี่พุ้นหัวใส่หัวพี่น้องเลยปีนี่บวไายว่สอบใหม่ปีนี่ปีสอบใหม่พี่น้องเลยเหตุใหม่เลยไพ่ใหม่เบิร์ดตึกไฟปิดคุดอยู่พี่น้องเลยตามตูบุกพฟ่อ์สับมาครับ ไอแถวพ่อพันแน่ก็พี่น้องแน่พี่น้องเถาดูไส้สดมีแต่ไส้สดเบิดมาสามสี่คน <c ười> ดอกเป็นไรเนาะ โอ้ได้เปลี่ยนใหม่เบิดใหม่ชิพ่ออิพ่อเนี่ยเฮ้ลุงแหละค้นใหม่พี่น้องถ้าพอฝืนค้นใหม่กับเขาไอ้ะอระบาวบอยอุปกรณ์เห็ดเทียงเทียงหน้าพี่น้องเลย สบายดีพี่น้องออกมาเห็ดเที่ยงพี่น้องกัยมือนี่สบายดีเด้อพี่น้องสุดๆคนสบายดีพี่น้องมือนี่เขาบากับตันแล้วก็ระบาวทีมงานเขาพ่อเนี่ยพี่น้องเลยออกมาเห็ดเที่ยงใหายมาเสาเมาเมาเส้าเมาอุบลเนาะอุบลทางป่าอยู่พี่น้องครับเที่ยงพี่น้องเลยเทียงไฟใหม่ไฟใหม่พี่น้องเอ้เที่ยงกันไง จักมันแสงแดดนะแดดแมนแดดมันแห้งนะนี่เอาเนี่ยเอานี่เขาแล้นี่กระตันกรบตอกน้องเคลื kind of a a ่นอีกบ่ไม่เนะ

ห้อนแดดเมื่อห้อนเห็ดเห็ดให้เห็ดหน้าเห็ดเที่ยงหน้าให้นาสาวเมาเนาะพี่น้องเพิ่ไกลสีหอนย่ำอยู่ย่ำหน้าเลพี่น้องเลยมาเพิ่มมานอนหน้ามาเพิ่มมานอนหน้าจากไปสีมันอันเนาะคนทำหัวเลยนี่ โซ่ซีมืออีกโซ่ซีมือได้สิครับใหม่มันนอนไหมเป็นเนี่บุคลาตะปูนี่นะเนีอ๋อไม่ทษจ่อนดอนเสียบคุ้มตาเป็นพิการตาเลยเป็นยังเข่าเลยเข่าค่ะเป็นน้ำเป็นน้ำขอดเป็นน้ำตะปูเป็นน้ำขอนเด้อพี่น้องเอ้ยเจียงยุ่ยต้นขาเป็นน้ำขอนพี่น้องจับจับมือเดียวพอได้พี่น้องมันนัก ป้าป้าป้าอยู่ัวุยน้อยนำขุยน้อนี่นะโอ้ยถุงยางเลยนะหอถุงยางโอ้ยมันมุกเ่เียนตบ้ลนองมือเด้อ แม่นยำขนาด้เห็นว่ากิลนี่ก็เห็ดเทียงน้าเป็นอยู่ด้วยพี่น้องเ้ยเขากันดเลยแต่าวนบ่เขามหวปามงอหนอเออรู้สึกว่มันล่มเขาได้นีมล่มบ่ทันอะไรลุยกันเลยบ่ทันแล้วตนี้ ต้องขอดังลูกนะพี่น้องตอกันยี่ปั้งปั้งปั้งมาเด้ออันนี้เท่าพอ่อพี่น้องเลยตอมกมาจักเดือดกนตัวเองมจาจักเห็ดเทียงหน้าพี่น้องเลยเห็ดขอ,อกงหวายมจาจักเห็ดคอ,อกงหวยอีกเท่าพอ่อเห็ดเบิ้ดเห็ดเป็นเบิ้ดพี่น้อง อกําลังทางป่ากันเลยสบายดีพี่น้องแม่ตาแม่กับตาเมา้รายอย่กลอมนา่านาพี่ัเอ้บาบกัปตันบาวเทินเออหน้าสามมา่ยังขาาเนี่ยมันแห่ไปหาทางยีแม่บอดดัปีปปี อคือกันน่นแหลพี่น้องบ่กยังก็เ่าแม่เบิ่งอูนไปคนละสีกันเลยเียงพี่น้องเอ้ยเอ้ยน้องมาแป้งเียงซอยตากียมแป้งเียงห้มี FC มี FC เพิ่นว่าอยากเห็นหน้าสาวเมาน่ะยิบผ้าในซ่องบ่เทินเนาะแม่นมือใหม่ก่อนมือใหม่ก่อนพี่น้องบ่เทินสิพาไปมให้เบิ่ง ตัวมีแต่ผ่างามๆพันว่าไม่อยากเห็นนะสาวเมาหน่ะพันยิบสุดแต่ง,งวัวเขาก็มากินนี่บนี่ยว่าว่เธอไปนางห่มหมวกบอดมิต่แหลนลอยกินจกักทั้งนั้นแล้วก็ทั้งนี้พี่น้องเลยเมื่อยเกือบตายแหลนทั้งนั้นแหลนทั้งนี้พี่น้องอมันเงงดินแคบแหลน เป็ว่าไลท่ทางนั้นแนๆๆๆๆๆๆ่นโศกมาทางนี้พี่น้องเอะยขาเล่าเลีเ้ยงว่าบวกุ้มม,มีสองคนยังบ่าพี่น้องบ่เทนเพราะว่าเลีเ้ยงผู้เดียวอันมองกุ้มกะกุ้มอยู่ดอกพี่น้องมองนี่อันบระกุ้มอะไร <c oughs> มองนี่บระกุ้มอะไรยอมหับยอมหับได้เลย ปลาใกล้มาสีงามมาสโงเนาะเที่ยวปาใกล้มเมาแล้ว้บอเทินก็ได้มาไทยหน้าซอยน้าสาเมานอีพี่น้องเลยเผือสีแล่วพี่น้องมีผู้พายหมมีผู้พาเฮ็ดพี่น้องสามีไปกับเอยู่ เขาถูกตายไอ้ไอ้เชิญพาไอ้เชินญมาเลี้ยงดอกเลี้ยงแต่งัวสโซล้าเลี้ยงแต่งัวเพราะเลี้ยงใกล้กับบัวเราเลี้ยงกระดับ10กิโลขึ้นไปเพราะแก่ใกล้กำลังได้สิขึ้นมุ้งเด็กพี่น้องกำลังปูแป้ง บ,บ่งแปแล้วกำลังสีโค้งพี่น้องแจกโยกกินเข่าพี่น้องเอ้ยกินเข่าอยู่ไหนอยู่หน้ามื่อนี้ก,ก็ทาเพิ่งคลิปได้พี่น้องสองปลากัะตแบบันพี่น้องกิเขาอยู่งใหญ่มากเที่ยงแล้วคลิปเที่ยงแล้วต่อด้วยกินเข่าพี่น้องเ,งเอ,อ้ยเข่าสามะคีอยู่ป่า เไปแจ็คทั้งเคยทั้งยังบ่ครบเครื่องเมื่อนี่เยผู้เฒ่าลูกป้านาเด็กเาเคยลูกพี่ลูกน้องพี่น้องเฮ้ยสะโพอแล้วจะบ่ได้มีอ่ะฮะตอกกู้พี่ตาจะขุดตอกลูกแห้งพุดแหลูกว้าก็อยหมากตัวตอกแห้งนะ นาะเ้หละคนบ่เคยตั่าอกับบ่เคตข่าวตอกกับโคตรเีบอเะมาถรเสืมอมอย่างเดียวว่าเห็ดมาทึงได้ลังกันไรบ่ได้ตอก กับไปหลับงานไกลบอยฮะกัถืกเยวหลังคาล็กเบิดเดีแหละเงินเง้มันคือเื่อเนาะไรนี่ไอองมาหน้าไม่ผาไม่ต้องใส่เลยมือแบ่แหละพี่น้องเฮสโดเด้อพี่น้องสดสดพวดี มันเลพอเท้าพอเท้าเบาครับตั้งเท้าเบาเพิ่มไส่เรือเพิพี่น้องเอยเอาทับคาเรเลยใหม่เหร่นหนักมีอบุมี่ได้เลยพี่น้องบุมีผู้สาวบุมีเมียพี่น้องจีบคนได้เอาโต้เรือแล้วเพื่อนแล้วไปแล้วมาตัดใหม่เล่นตอนเพิ่นกำลังทายอยู่นี่อยู่นี่พ่อพ่อพี่น้องเอยผลงานผลงานเรือเรียบร้อยแลละอันนี้จะได้ต่อกระปูเนาะ บับตองอย่างนี้โอ้ยแม่ครูโอ๊กไก่กับบอกเขาไม่ตีโอ๊กไก่แล้วพี่น้องโอ๊กไก่วันนี้โอ๊กไก่เกิดมากกับหู้จ้าผมกับหูจ้าบอกโอ๊กโอ๊กไก่โอ๊กไก่เป็นแล้วนี้โอ้เคยเห็นแต่โอ๊กไก่ต้องเป็นเป็นมั้งไม่เขาสิกินแขวุดสร้างไมเขาสิว่าไปโอ๊กบอกโอ๊กไก่กับตอกะแต่ส้างไม่เขาส้างโบราณเขาวอกอย่างนีแต่โอ้ยแม่ครูนี่ก็ได้พี่น้อง เส so yeah, so ีวย่านสยองแมงปูแข็งขนาดเนาะไม่จิกพี้องเย่จิกดอกหนได้ดอกนงนนไม่ยังคือแข็งะไม่ยังคือแข็งจ้ะจิกน้องจิกไม่จิกจิกย่งเดียวพยายามจิกมันอยู่แต่มันบก โคดอีกแล้วตอกปูโคดปลาไม่งยังคือก้คักแล้วขักดไงยังเนี่ยจักแล้วพี่น้องตอนเที่ยงลบแดดตอนเย็นลบผลเออตอนเที่ยงลบแดดตอนไหนขำตอนเย็นลบลบฝนพี่น้องเอ้ยฝนตกทำไมเที่ยงหน้ามันนี่ฝนตก เหลือแต่ขี่ตะไครพี่น้องพ่อให้ได้พุ่พ่อให้ได้ลบผลบรรดาแต่ละคนนั่งลบผลพี่น้องเอ้ผลศาสตร์มาผลศาสตร์เปทางเนื้อผู่คะแนลบยิ่งเปียกพุนกระตุกโมแห้งเด้อพี่น้องเอ้เนี่ยกระลังขึ้นไอ้ขาวพี่น้อง<ห>กระลั่งจีึ้นขาวขึ้นขาวแล้วก็สีม้งพี่น้องเอยบ้านนี้ ฝนเศร้าตกเลยพี่น้องขึ้นใส่ข่าวสังกะซีต่อไปเนี่ยสี่มงแล้วเฮ้เฮ้ฮะเห็นนั่งกินไอ้ไอ้ เขาบักไก่แล้วเขาเผาบอยอยู่ามอนตัดออกแต่แม่ส่นทั้งนั่นนะส่นพุ่นสองอันนะพุ่นตกพี่น้องเลยหากะเซ้าเนี่น้ บบได้กล้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพ้นตกบวัแห้งตกพอดินสุ่มสื่อพี่น้องเลยเขาสาผ่อผมกำลังใส่ขาเาเนาะมาตันกันดีตอกแป่นปูเรียบร้อยละ ใส่ขาวหรือสิมุ่งสังกระซีพี่น้องเลยปะเนี้มุ่งแล้วพี่น้องปะเนี่ยพ้นกับลอยน้อยลอยใหญ่มาห้าตลอดท <c oughs> ดสอบไอ้ทดสอบลังค่าใหม่หพี่น้องเลยเออทดสอบลังค่าใหม่ ฝ่าลังฝนพี่น้องฝ่าล้างฝนงามขนาดหน้าผู้ใหญ่บ้านคนไทยหน้าหุดเลยเหลวเลยหน้าบาวกัปตันยังบุทรหลาไทยเลยกา้ายังบุได้อู่ ขอแม่ป้านกันหน้าแม่คือโบอป้านเอาแต่มองกิ่วนะ<อ>คือโบอป้านเอาแต่มองมันกิ่วนั้นใครรอกคือหน้าใหญ่บุเรืองนะ่ะ

เป็นใส่ติ่งคือแต่ก่อนเปิดป้านกันหน้านี่หอยดูแะะข่อยโบไดขี่ขานอนเว้นได้จอบได้ลูกเมียน้ำโมเนี่ยฮ่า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 ฮาฮาฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่าฮี่าา่าฮเาฮ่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 าฮาฮ่าฮ่าฮ่าม่าฮ่าฮ่าา่าฮ่่าฮ่าอาาา่าาาา่่อน่่ หญ้าพี่มอบหลายลายพี่น้องเอ้ยหน้าทุ่งนี่นะอย่างไปทางไหนเขาจะหันหลังใส่อย่าพี่มอบเดี๋ยวบอกให้ว่ายองตีนไปกับปีน่ะบระเทศเสียหญ้าพี่มอบพี่น้องเอ้ยปีมันแรงนะตีนหมุนเบิดเวลาไทยหน้าอืมอืมประมาเพิ่น เอาผ้าสา,างไาพี่บอบถิ่มพี่ดองเอ้ยเอาคือบอีกเก็บไปไอ้ผู้นู้นบองเผาผู้ไอ้ปลาไ,ปไปปาหมพี่ดองหวยหวยปลาแดกหน้าหวยปลาแดกตัวนี้ เพียงหน้าโนยคอยท่าเจ้าอยู่ฮักระสิแล้วพี่น้องเอ้คางหนึ่งยังง้างหนึ่งไปเลยโบมีโบมีแอมหลุ่นนี่วะปลานอนปลาให้นอนเย็นไปเลยมุงไหวโบมีแอม บาดฝนตกเอาผ้าตั้งกวบคืบไว่รด้ฝนสิฝนเริ่มลงเม็ดมากเลยพีน่น er> ้องเหนดพอดีมือหนึ่งพอดีพี่น้องมาเห็ดเที่ยงมือนี้ มาแต่เช้าพอดีหนึ่งวันพอดีเลยเอาขื่นนแนงชีบกขื่นขื่นขื้นขื้นบ่ฮะนี่สายตาสายตาเน่เอาพีดอก มุงสังกะซีใส่สายตาเนี่ยเอาโหลดเราต้องใส่พิรักสางรุ่นนี้ต้องใส่พิรักพี่น้องเลยต้องมาปรเดิเร่งนั่นเริ่มต้นคืกต้องแพนแรกผม่งเข่าไปเลยเห็นมดแล้วสุเพิร์มมิแต่ดึงขึนงข้นดึงขึ้นเนี่ยแแรกคือเพิ่์มดึงขึ้นดึงขึ้นเจ๊ยเลยบาดสังสนสังกะซี เท่งหน้าปลาเมาก็มีต้นกระทินต้นหนึ่งพี่น้องเลยนี่แหละไ้กินกับตำมะขุงหรือว่าแกงหน่อไม่กับแจว,วก็ได้แสบลายผลลงเม็ดพี่น้องอธรรมศาสตร์ปลาหมอกปลาไม้งามมีด ฟังนี่ท่านแหละมุง่งมุงบมเล่สั่มพี่น้องเอ้ยหากับมุงแล้วครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื่ออื่นสิมาสานต่อพ้นกระตก๊กขัดพ้นประตูกนี่สิแล้วอยู่รอกพี่น้องเอ้ยบันทิบมาครับตันได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝาก i, ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บากักตันเนยเด้อลุงปะนะ้าน่าทั้งหลายเนาะขอขอบใจขอขอบคุณหลายๆเด้อสบายดีเด้อสบายดี